สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ Happy Honey Home มากันอีกแล้ว คือต้องบอกก่อนว่าอันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวเลยเอามาเล่าสู่กันฟัง ก็คือว่าตอนที่ซื้อลูกหมามาครั้งแรกเนี่ย มีการแอบเปิดดู Google ด้วยว่า ลูกหมาที่เกิดเดือนนี้ มีนิสัยแบบไหน คือด้วยความที่คิดเยอะว่า เอามาเลี้ยงแล้วเนี่ย นิสัยเขาจะเข้ากับเราไม่ได้หรือเปล่า ก็เลยมีความเชื่อสายมูเตลูว่า ลูกหมาเนี่ย ตามเดือนเกิดเนี่ยเขาจะมีนิสัยเฉพาะตัวหรือเปล่า ก็เลยเอาไปอ่านดูแฮปปี้ตัวแรกเนี่ยคือไม่ได้อ่านนะ แล้วพอมาอ่านทีหลังหลังจากที่ซื้อแล้ว จะบอกว่ามันแม่น แต่ก็แม่นแค่บางส่วนไม่ใช่ทั้งหมดนะ ก็เลยก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง แล้วก็มาก่อนซื้อน้องฮันนี่ก็จะมีการตรวจดูก่อนว่า เดือนเกิดของน้องฮันนี่เนี่ยจะมีนิสัยยังไง ก็มีบอกว่าน้องฮันนี่เนี่ยจะเป็นหมาที่ขี้ฉาชอบเป็นที่หนึ่ง แต่น้องฮันนี่ก็จะออกแนวเรียบร้อย ซึ่ง พอเราเลี้ยงมาแล้วก็ฮันนี่ก็เป็นประมาณนั้น แต่อาจจะไม่แม่นทุกอย่าง อันนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่อาจจะ จริงและไม่จริง ก็วันนี้เราจะมานำเสนอกันว่า เดือนเกิดของลูกหมาแต่ละตัวโตขึ้นมานิสัยเขาจะประมาณไหน เดือนแรกที่เราจะไปทายกันก็คือเดือนมกราสำหรับน้องหมาที่เกิดเดือนมกราพูดได้คำเดียวว่า ฉลาดจ้า สำหรับน้องหมาที่เกิดเดือนมกราคม น้องสามารถเรียนรู้อะไรได้อย่างรวดเร็ว สุขภาพก็แข็งแรง เวลาที่เราเล่นกับน้อง น้องจะพยายามเอาชนะไม่ยอมเลิก และน้องจะคอยดูด้วยว่าถ้าเล่นกับเจ้านายแล้วเนี่ยน้องจะได้อะไร ถ้าไม่ได้อะไรน้องก็จะนอนเฉยๆสบายใจกว่ากันเยอะเลย นี่คือนิสัยของน้องหมาเดือนมกรา ต่อไปก็จะเป็นน้องหมาที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์ น้องหมาที่เกิดเดือนนี้จะรักอิสระไม่ชอบโดนขัง เป็นน้องหมาขี้เล่น ถ้าได้เล่นอะไรแล้วจะไม่ค่อยยอมเลิกเล่นง่ายๆ และจู่ๆ ถ้าน้องเกิดเบื่อขึ้นมา หรือไม่อยากเล่น ก็หยุดเอาดื้อๆ ทำเอาเจ้าของเนี่ยตามไม่ทันเหมือนกัน นอกจากนี้น้องจะ ยังไม่ชอบทำอะไรซ้ำๆ ขับถ่ายก็อาจจะไม่ซ้ำที่ แล้วก็อาจจะชอบเอาของซ่อนตามบ้าน ซึ่งตัวน้องเองบางครั้งอาจจะหาไม่เจอด้วย ซึ่ง สำหรับน้องเกิดเดือนกุมภาก็อาจจะชอบเห่าเรียกร้องความสนใจด้วย ก็จะเป็นประมาณนี้นะ สำหรับน้องหมาที่เกิดเดือนมีนาคมขึ้นชื่อว่าเป็นน้องหมาเกิดเดือนมีนาคมแล้วส่วนใหญ่จะเป็นน้องหมาใจดี ไม่ดุ และเป็นหมาขี้เหงาชอบอยู่ใกล้ๆเจ้านาย เพราะกลัวว่าเจ้านายจะทิ้ง หากในยามที่น้องอยู่กับเพื่อนหมาแล้วทะเลาะกันน้องจะไม่ทำใครก่อนและมักจะยอมมากกว่า เพราะลักษณะนิสัยเดือนเกิดเดือนนี้จะนิ่งๆช้าๆเนิบๆเรื่อยเปื่อยเฉื่อยแฉะไปวันๆแต่ในบางครั้งก็หงุดหงิดขึ้นมาเฉยๆ อันเนี้ยบางครั้งก็คือเหมือนกับว่าน้องเขาก็อาจจะมีอารมณ์ติดๆหน่อยๆสำหรับน้องหมาที่เกิดเดือนเมษา ก็น้องจะชอบทำตัวเป็นน้องหมาเด็กๆ ชอบให้คนลูบหน้าลูบหลัง เล่นกับน้องตลอดแถมขี้อ้อน ชอบซุกไซ แต่ว่าจะเป็นน้องหมาที่อาจจะใจร้อนหน่อย อยากได้อะไรก็ต้องได้ ถ้าไม่ได้ก็จะเห่าเรียกเจ้านาย จนกว่าน้องจะได้สิ่งที่อยากได้ สำหรับข้อดีของน้องคือน้องจะเป็นหมาที่หวงเจ้าของมาก ปกป้องเจ้าของสุดๆ แต่ถ้ากัดกับใครน้องก็จะสู้สุดกำลังไม่กลัวเจ็บเลยด้วย และน้องหมาที่เกิดเดือนพฤษภาคม อันนี้จะเป็นน้องหมาที่สุขุมนุ่มลึก อันเนี้ยต้องยกให้น้องที่เกิดเดือนนี้เลย และมักจะมีนิสัยนิ่งๆ ดูแล้วเหมือนจะเชื่อง แต่อย่าไว้ใจเชียวนะ เพราะน้องอาจจะดุมาเมื่อไหร่ก็ได้ และน้องก็จะเป็นหมาที่ค่อนข้างจะดื้อ ถ้าน้องไม่อยากทำอะไร บอกซ้ายก็จะไปขวา บอกขวาก็จะไปซ้าย แต่เลี้ยงง่ายมาก เพราะให้อะไรน้องก็จะกินได้หมด และน้องก็จะกินอะไรเดิมๆไม่ค่อยเปลี่ยน เป็นหมารักสะอาด เจ้านายอาบน้ำให้จะไม่ค่อยงอแง ยอมให้ตัดขนแต่โดยดี และก็จะขับถ่ายเป็นระเบียบเรียบร้อย เป็นที่เป็นทางทำให้เจ้าของเนี่ยเก็บง่าย มาถึงน้องหมาที่เกิดเดือนมิถุนายน น้องหมาหน้าตาประหลาดแค่ไหน แต่ถ้าใครได้เห็นก็ต้องหลงรักแล้วก็อยากเล่นด้วย คงเป็นเพราะน้องหมาเป็นหมาที่มีเสน่ห์ ซึ่งเป็นลักษณะนิสัยของเดือนเกิดนี้ทีเดียวเชียว แต่ข้อด้อยคงจะเป็นเรื่องที่น้องชอบเห่า แต่น้องก็เป็นหมาที่ฉลาดช่างจำช่างเรียนรู้ได้เร็ว สอนง่ายเป็นน้องหมาที่สนุกสนานร่าเริงได้ตลอดเวลา และไม่ค่อยชอบอยู่สุข ชอบเข้ามามีส่วนร่วม เพราะเห็นเจ้านายทำอะไรก็อยากจะทำด้วย แล้วก็มาถึงน้องหมาที่เกิดเดือนกรกฎาคม น้องหมาจะรักสงบ แล้วก็รักสะอาดชอบเฝ้าบ้าน แต่ถ้าน้องมีอาการหงุดหงิดก็จะสังเกตได้ง่าย เพราะว่าน้องจะไม่เห่าแต่กัดเลยจ้า แล้วก็ถ้าน้องได้เห่าเนี่ยก็อาจจะเห่าเยอะหน่อย แล้วก็เป็นน้องหมาขี้งอน แล้วก็ถ้าเกิดว่าน้องเขางอนไปเนี่ย เราไปลูบหน้าลูบตัว อันนี้น้องก็จะดีขึ้นแล้วก็กลับมาเล่นกับเราได้ ส่วนสัญชาตญาณของความเป็นแม่หมานั้น ถ้าน้องเป็นตัวเมียเนี่ยถือว่าดีมาก เป็นพี่เลี้ยงน้องหมาเด็กๆได้ยอดเยี่ยมเลยทีเดียว แล้วก็น้องค่อนข้างจะใจดี ไม่แย่งของกินแล้วก็ไม่หวง เหลือแค่ไหนก็กินแค่นั้น ก็จะประมาณนี้จ้า แล้วก็มาถึงน้องหมาที่เกิดเดือนสิงหาคม น้องหมาที่เกิดเดือนนี้จะต้องเป็นที่หนึ่งเสมอนั่นคือ ฉันจะต้องเป็นตัวโปรดของเจ้านายเท่านั้น ถึงฉันจะมาทีหลังก็ตาม เพราะน้องหมามักจะรู้สึกว่าตัวเองอยากโดดเด่นในหมู่น้องหมาด้วยกัน ชอบทำตัวเป็นหมานักเลง หมามาเฟียคุมซอย หัวหน้าหมา และหยิ่งซะด้วย นอกจากเจ้านายเท่านั้นใครเรียกยังไงก็ไม่กระดิก และถ้าโดนเจ้านายตำหนิหรือดุน้องอาจจะมีแยกเขี้ยวเหมือนไม่พอใจบ้าง แต่ยังไงน้องก็รักเจ้าของเท่านั้นละจ้า และมาถึงเดือนเกิดกันยายน น้องหมาที่เกิดเดือนนี้จะน่ารัก ชอบต้อนรับแขก แต่ก็จะไม่ได้ทำตัวสนิทสนมมากเกินไป น้องมีเสน่ห์น่าเล่นด้วย แล้วก็น้องจะเป็นหมาที่ฉลาดสอนง่ายจำเร็ว รักสะอาด รักสวย รักงาม เจ้านายจับอาบน้ำแต่งตัวเนี่ยจะชอบมากๆ แต่จะมากเรื่องนิดนึง อาจจะเลือกกินแล้วก็เลือกที่นอน ก็จะประมาณนี้ สำหรับน้องหมาที่เกิดเดือนตุลาคม น้องจะเป็นหมาที่สังคมจัดเลยล่ะ น้องหมาเดือนนี้นอกจากจะชอบออกเที่ยวนอกบ้านแล้ว ยังจะเที่ยวซอยบ้านอื่นอีก ชอบที่จะเดินแวบไปแวบมาหรือเห่าเรียกร้องความสนใจ แต่ไม่เคยหาเรื่องใครก่อนนะ แค่อยากจะเล่นเท่านั้นเอง น้องจะเป็นน้องหมาที่ซื่อสัตย์และรักเจ้าของมาก ให้หายไปจากบ้านหลายปีแค่ไหน น้องก็ยังจำเจ้านายเก่าได้เสมอ อีกทั้งน้องฉลาดมีเสน่ห์รู้จักเอาใจเจ้านายทำให้เจ้านายต้องหลงรักหัวปักหัวปั๊มกันเลยทีเดียว ส่วนน้องหมาที่เกิดเดือนพฤศจิกายน น้องจะเป็นน้องหมาที่ขี้ตกใจขี้ระแวง แล้วก็น้องจะมีความเป็นเจ้าเล่ห์ ถ้าน้องระแวงแค่เดินผ่านก็อาจจะโดนน้องกัดได้ ชอบหลบอยู่ใต้รถ ชอบอยู่ตามซอกตามหลืบ ค่อนข้างจะนิ่งจนดูไม่ออกว่าเชื่องหรือดุกันแน่ น้องจะเล่นกับเจ้านายเท่านั้น แต่กับคนอื่น ถ้าได้เห็นบ่อยๆ น้องถึงจะยอมเล่นด้วย กินยากแต่กินจุมากจ้า และมาถึงเดือนสุดท้าย น้องหมาที่เกิดเดือนธันวาคมจ้า เป็นน้องหมาปากเปาะเห่าได้ตลอดและเห่าเสียงดังซะด้วย ไม่ชอบประจบประแจงเจ้านายแต่ซื่อสัตย์มาก ถ้าอยากเล่นก็จะเข้ามาหาเอง เป็นน้องหมาที่เป็นนักสำรวจดมเก่งและกินเก่งมาก ก็เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับนิสัยของน้องหมาแต่ละเดือนที่เกิด มันก็จะมีประมาณนี้ ข้อมูลอาจจะผิดหรืออาจจะถูกเราก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็นำมาเล่าสู่กันฟังสำหรับวันนี้ Happy Honey Home ต้องขอลาไปก่อน คลิปหน้าเราจะมีอะไรดีๆบ้าง เราก็จะทำคลิปมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน วันนี้สวัสดีจ้า Happy Honey Home Channel คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ในการเลี้ยงน้องปอม เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่เป็นมือใหม่หัดเลี้ยงน้องปอม หรือหาที่เที่ยวที่พาน้องเข้าไปได้ด้วย และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากการรับชมคลิปของเราไม่มากก็น้อย และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมวิดีโอช่อง Happy Honey Home หากถูกใจรู้สึกว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ สามารถกดไลค์ กดติดตาม กดสัญลักษณ์รูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนให้ท่านทราบว่าคลิปใหม่มาแล้วนะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปของเรา ขอบคุณจ้า